บายดี day. โมเพื่อนทุกคนเนาะที่เข้ามาขับ z มยินดีต้อนรับกระสู่ส่อง KPP channel เนาะวัอนี้ครับกสิม,มาโมดิฟายเนาะแอมเม,มนบอร์ดของแอม,มอันนี้เหตุอะไรเนาะเฮาสิมามโมแบบบอกากร์เลยเนาะเต็มเต็มสเปคเลยเต็มสูตรเนานะแบบเจ็ดสีหนึ่งเนาะในหกแบบที่บอร์ดที ผ่าตัดออกจากเกลือเสียงยุบดุนเก่าเนาะนี่ยี่ห้อยังติดอยู่เนาะนากุย่าเนาะเอาตัดออกไปเนาะนี่เอามาใส่ได้เนาะมาโมหูไฟสูงเนาะเป็นทีเลยเนาะนี่คืออะไรที่ยังสมบเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนตัวสีสุบสบเนี่ยออกเนาะนี่เนาะสเอาไปเบิรถซีที่เปลี่ยนสีสีเอามาใส่เนาะ พอว่าเข่าส uh, so oh, uh, so, ิอ่ะไฟสูงนะโอ้ยบทเห็นซ้ำอ๋อสิว่าฟังนะสิตัวนี้เป็นขาลอย UF แล้วก็ลอยโวล์นะ อันนี้4 10, 7่สอยโวล์นะ4 10, 7มโคฟาลัดอยโวล์นะตัวนี้เด็กเด็เนาะเด็กตัวนี้ได้กล้องโฟก,กัสน,นะแต่ตัวฮาสซมาเปลี่ยนนะนี่เนาะ ลดแรงไพเนาะ 2k ตรงนี้และกับเพิ่มอัตาากฑนขยายเนาะ 1k เนาะทียรถดใส่ละกิบอันตีเียาวเลยเด้อแตวก็เป็นโบเทียนเนาะสุไฟซาน้วยนิดนึ่งโบลตัคียนี่เนาะตีเมาเหตดกอนนั่น,น,น,นเนานะ,นนนะเปตนรน 1k เนาะที่เทีราถอดออกเนาะ ออกละสองเคนะก็จะถอดออกแล้ว,นะอออก,วลกับซนะีแล้วสามตัวเลยจะเอาค่าลอยโวลมาใส่นะมองนี้ก็ใส่ซีเจแล้วจะเป็นลอยโวลไฟกันนี่กรลอยโวลตลอยไมโ,โครน,น,น,นะนีสองเคจะเปลี่ยนออกเป็นเอาที่สองจักเคแลยจำได้เแต่สบเคบอกว่า สามวันนี่เนาะเอาต่อเนาะะดนี่น,น่อยนึงอ่าตอนนี้แล้วที่เราจะเปลี่ยนเนาเป็นรถรถแหงไฟเนาะที่จาสีอาดไฟสูงเนาะ มีสามวัตเนาะเป็น R อันสินบสอง k เนาะอย่างจากนี่บอนี่เนาะเบิ่งอด R แทบซีก็ได้เนาะสามวัตต์ตัวนี้ R สิบหกเปลี่ยนมึงนีเนาะนี่เปลี่ยนแทนตัวนี้แล้วก็ เพิ่มอัตราเกณฑ์ขยายเนาะนี่ซ c b นออันนี้ R ห้าร้อยห้าสิบห้าโอห์มเนาะสิ่มาใส่แทนหนึ่ง K ต้นนี่เนาะเพิ่มอัตราเกณฑ์ขยายเนาะนี่แทนหนึ่ง K แล้วก็ C เนาะ C นี้มีซองขาเนาะทีาจะเปลี่ยนเนาะ าเดี๋ยวเรามาถอดอุปกรณ์กันนะถอดพวกซีแล้วออกมาก่อนแล้วก็อาร์เนาะขอเวลาถอดแป๊บหนึ่งเนาะนี่เนาะงเขาทำการถอดหมดเลยเนาะนี่เนาะสองคบหนึ่งคแล้วก็ซีเนาะขาฟ้าสามตัวนี้เขาถอดหมดเลยเนาะได้เนี่ยเขาเพ่งจะถอดเนาะเพราะเขาเปลี่ยนเป็นเป็นได้ที่สามารถหักไปสูงเลยเนาะเป็น fte สามพันสีสามสิบูนเนาะนี่เนาะในกรณีโมไฟสูงเนาะ ถ้าเาใส่ขนาดนั่นเจอเขาพูดนี่งนะอารหสิบโวล์เนี่เขาจำตรงเลยเนาะเฮาส์มิส่พรไซเนาะถ้าใส่สามคูสีนะ่คู่เฮาร์มิส่เนาะถ้าใส่คู่เดียวสี่ใสนะ่เนาะตัวนี้อาร์ห้าสิบโอลกันเนาะยจำตรงเลยเนาะจำตรงแต่ปินนะ่นเนาะจำไปเลยเจ้าอยู่ในรถบกก่่เก่าเนาะ น,นีด้วยกันเนาะนนะแบบเดียวกันเนาะนี่นชาถอดออกมาลนนลกเลยสิมลงมกันเลยจะมีขั้วบุกลบเด้อนี่เด้อเบืองเอาสังเกตนะครับต้องกลับขั้วกันนะอันนี้เป็นลบเนาะนี่ ร้อยโวลต์ร้อยไมโครนะอันนี้ซีฟเจ็ดร้อยโวลต์นะใส่ยร้ายก็หนีก็ได้นะขามันนะแต่โวลต์นะอ,อยก็หอ,อยเอาโวลต์สูงไปก่อนนะให้มันได้100ร้อยโวลต์ร้อยโวลต์นะเพราะว่าที่ใส่ไฟลายอยู่แล้วนะเพราะว่าฮัสซีขนาดลายกูนะเจ็ดสี่หนึ่งเงนโวลตไฟสูงกับ ก็สิประมาณเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วเนาะที่ที่อะไรที่เปลี่ยนไปเนาะเปลี่ยนไอซัมนี้เนาะเปลี่ยนในซัมที่ว่ามาเนี่ยเนี่ยตอื่นคาเก่าบอเนาะอันนี้ก็คาเก่านะอารายโอมนี่ก็แต่รก็ซิมห้าเคบอนึ่งจำไม่ได้ได้เลืมละ อันนี้แหละสีเทียนนะอันนี้เป็นห้าอะหาร้อยห้าสิบโมเนะห้าสิบหาโอเอาสิบโม่เป็นห้าสิบโม่อมันเฮ้ยโมแมนครับ ใส่เป็นยังกูว่าข่าเก่าเนาะเพ้า,าวแมันดังกว่เก่าเนาะมันจะเพิ่มเกณียขยายเนาะนใส่แทนลงไปเลยเนะใส่แทนหนึ่งเคนี้เดี๋ยวถอดออกมานีเนาะอันนี้ก็ mười hai k đó sạc vào sạc vào đây thiết nhàng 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 ลอยอีกประมาณนึงนะใส่ใส่ขออนุญาตใส่เจ้าพวกอาร์นี่ก่อนเนาะสิบกว่าใส่เนี่ยป๊บนึงเนาะนี่เนาะเจ้าเข้าลงซีลงอาเนาะถินถามใหญ่เนี่ยเข้าปศิมานี่ลงเรียบร้อยนี่เนาะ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  อาลดแรงไฟเนาะนี่นี่ตีก็ลงแล้วเนะาะอาเพิ่มกินขยายก็ลงนะเฮาสิมาเมื่อกี้ก่อนบ่ที่ถามก่อน ด้วยบอดอีกอย่างนึงครับถ้าหากใส่ไฟต่ำนะเผมต้องใส่เนาะอ่าสมมูรณใส่ตามนี้เนาะใส่ขาสองเคที่เก่าเนาะอ่าหลุดแดงไฟนะตามเ,ออเลยบอดด้ยเพราะว่าใส่ขาสาูงเลยอย่างอย่างตามในคลิปนี้ใส่สิบสองเคเนาะสามว,าวั์เนาะเพราะว่าไปใส่ไฟต่ำรู้เขาใส่ขนาดแค่คู่หนึ่งนี่ฟัน ไฟมันสีมาเรียงไอซีมันสีบบปอนะเสียงมันสีเห็มเหนะเสียงสีเห็มนะเพราะว่าไฟมันมาเรียงไอซีบบปอนะไอซีเจ็ดสี่หนึ่งนะไอซีของแมเจ็ดสี่หนึ่งบอนะตกคอมอยู่อานนะิดเนาะไัใส่สองเคตามบอร์ดเลยนะจะใส่ไฟตามนะถ้าไฟสูงเลย ต,ตามนี้เลยเนาะสบายเลยนะใส่รถตามนี้เลยส่วนอาหาร้อยอาชมามเนาะเ,นเป็นเพื่อมันตากเกลีขยายของแอมเนาะให้มันดังแห้งถึงเก่าๆเนาะหามใส่คาตัมกว่านี้เนาะ มันจะเหตุให้พวกเอาพุทธหรือว่าทำ้ารสเตอร์หรือหอนเนาะอันนี้บริษัทพวกอาพาไลโอเป็นข่าเก่าเนาะไป <c oughs> ปรับกระแสบริษัทน,นั้นเนาะเป็นบริษัทคันเอาตามสูตรนี่นี่มันคือเก่าเนาะ ข่ากเก่าก็เลยปรับคือบทปรับให้มันตรงกัน่อยนะเอ็กๆคืเอดดเด้อเดือนะสี่มือหน,น่อยหนึ่งด้วยประดุกกระดิกหน่อยหนึ่งมานอนอยู่ได้เกล็ดลายอล้ว ขาง,ง่ายนาะนี่นะกต่ขี้ไร่นั่น,น,นเ,เป็นบอร์ดเก่าแล้วนะตัดกันเลยหลังจากขาเห็ดแ,แล้วต้องเอาก็ตัดขาตัดขาแล้วก็ใส่ทีเนือหลางเนะาะทำความสะอาดให้มันสะอาดหลังเก่า ครับครับที่เอาบัดรเกี่ยวทุกครั้งเนาะหลังจากเอาเห็ดหรือว่าการสอนด้วยกันอันนี้ใส่ทีเนอร์เนาะบริษัทน้ำยางทีเนอร์ล่างล่าง,างใส่แป้งอีพานกาวล่างล่างออกเลยนี่เนาะที่ว่าอาซีบโปมตัวนี้เนาะที่ว่าใส่คู่เดียวต้องใส่เนาะถ้าหากว่า าใส่ไลคูล้วเขาสีบัวใส่สีจำตรงแล้วเนาะจำจำนิดเลยนี่เนาะการโมไปสูงเนาะเจ็ดบอดเจ็ดจีหนึ่งโมไปสูงเนาะไอโม่ดำนี้เนาะโมดำต,ตามที่ตามไม่คิบเลยเนาะเดกบกกกเลยนเนกา,กากเนะอันนี้เพิ่มเก่งขยายเนาะซีนี่ก็เป็นค่าตามบอดเลยเนาะแต่ว่าเพิ่มโบนขึ้นมาเป็นรอยโบนเนาะอันนี้คือการ ตัวตัวกลางนี่ลอยแมกโนลอยโวลนะ์เนะาะเนาะคือกันแบบมัคือนี่เราหลักการโมเนาะมูมี่ยังไรเนาะมีประมาณนี้เนาะเนะปลี่ยนอาร์เนาะอาร์ลดแรงไฟเนาะจากสองเคเป็นสนะิบสองเคสามบาทเนาะแล้วก็เปลี่ยนเพิ่มอันตาเกินขยายเนาะจากหนึ่งเคเป็นอาร์หนะ้าสิบห้าโอห์มเนาะ เปลอมันต่างกันกขยายนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนอาร์พีเอสซีน,นะเปลี่ยนได้ละได้เลยกัเอ็มเจอีสามสี่ส่วนสามห้าส่วนเนาะอันนี้คาเกานน่กาหมดละเกาหมดเก่าหมดเก่าหมดใหม่เลยเอาเปลี่ยนใหม่เอาโมไฟสูงเอาว่าเทว่าสำเร็จแล้วเนาะคือว่าเบอันนี้ครับไฟสูงเลยลนะ เป็นนัก่ายารุ่นเก่าเนะแผ่นโมที่หาตัดออกตัดเอาแต่บอดครูนี่นะนะเนาะครับไปซูงเอออีกอย่างหนึ่งเนาะค้าบางทีตามบอดมันสีบดมันมันมันคามาันสีบุเรียงนะเนาะเฮาสี่สลับปีนกลับกันเนาะกันเอาทาสเตอร์ตัวนี้มาใส่นะ <Okay. S 1> ใเนาะทัสเตอร์ได้ตัวนี้มาใส่เอ,เอากลับกันเลยใส่กลับกันเนาะ เนี่ยเราจะเอาทางเลขกครับคาบีคาซีคาอีนเราจะลับกันคาสีประมาณนี้เนาะคาซีพลาดประการใดในการอ่าจะหรือการโม่หรือว่าของใจของใจตัวใดโมจักรโทรมาคุยสอบถามเม้นสอบถามได้เนาะพอผิดเนาะอะไรแับนี้เนาะสประมาณนี้เนาะ ที่ปับเปลี่ยนไปครับเห็ดตามนี่กันเป็นใส่ได้เลยเนาะมันอยากโมนะนี่เนาะอ่ะพอขอบใจเนาะ